เมื่อการ์ตูนในวัยเด็กโฉมงามกับเจ้าชายอสูรต้องเปลี่ยนไป เพราะว่าพวกเราเป็นเจ้าหญิง เราต้องไปช่วยพ่อของเราจากอสูรร้าย นั่นก็คือเจ้าชายที่โดนสาปอสูรนั้นจะเป็นคนไม่ดีจริง ๆ หรือเปล่า หรือมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในกันแน่ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ เปิดหนังสือเข้าไปในนิทานกันเลย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในปราสาทของเจ้าชาย โอ้ยเอาไอ้แม่มดแก่ๆหนังเหี่ยวนี่ออกไปจากปราสาทของข้าสิ โอ้ย เปรอะผมของข้า และแกจะต้องเสียใจไอ้เจ้าชาย ข้าจะสาปจนกว่าเจ้าจะเจอรักแท้ เจ้าจะกลายเป็นอสูรตลอดกาล เฮ้ย เอ้าหวัดดี
โอ้โห
เอ๊ย ฉันอยากอ่านหนังสือจัง
เฮ้ยฉันอยากเจอเจ้าชายจัง
เฮ้ย
ทำไมเธอคอเธอสั้นจัง
เลย <laughs>
เปียวหนังสือ
เอาล่ะ
ฉันรู้สึกหนาวน่ะ
กันหมด
ตอนนี้ฉันว่าพวกเราควรที่จะไปเอาหนังสือกันนะจ๊ะ
เจ้าชายอยู่ไหนอะ
อุ๊ย แมวน่ารักจังเลย แมวน่ารักจัง
ไปกัน
นี่อยากได้หนังสือ
เลย
เถอะ
เล่มนี้จัง
เบล
เจ้าชายอยู่ไหนอะ
เอ๊ะ
นี่ไงเราเจอหนังสือแล้วล่ะ นี่ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับบ้านกันแล้วนะ ฉันแค่มาเอาหนังสือเท่านั้นเองนะพวกเธอ
อุ๊ยอ้าว รอยเลือด
ใช่
เหมือนกัน
อะไรอะเพื่อน
อุ๊ย
ฮะ
รอยเลือดอะไรนะ
เฮ้ยเอ้ย โอ้ย ก่อนหน้านี้ยังไม่เห็นมีเลยอะ
อ๋อไม่ใช่ลูกศร
ว่าแต่พวกเราเนี่ยใคร
ดอกไม้หรือเปล่า?
ใครเป็นใคร อ๋อ เป็นบอกทางเฉย ๆ เพื่อน
แค่บอกทางนะ
อ๋อ โอเค ถึงเวลากลับบ้านกันแล้วนะ พวกเราเอาหนังสืออะไรมาน่ะ
ปะๆ
เธอเอาหนังสืออะไรมา jubjangch
ฉัน เอ่อ เอา เอาหนังสือเวทมนต์มา
โอ้ เสียงอะไรอะ
อ๋อส่วนฉันขายหัวเราะน่ะ
ของพี่กิตมหาสนุกแน่เลย
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ฮะ
ดูดิ
ฉันได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ดังมาจากฟากตรงนู้น
ไปดูไหมไปดูไหม
ลองลองลอง
ดู
เผื่อ
ลองไปดูก่อน
ดิดูดิ
มีคนให้
ลองไปดูก่อน
ปะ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 
เผื่อมีคนต้องการความช่วยเหลือ
เฮ้ย นี่มันแกสตองดิ
เฮ้ย
แกสตอง
เฮ้ย
โอ้โฮคางเหลี่ยมเชียว
มันมาแอบ แอบเฝ้ามองเราอยู่หรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะดิ
อืม สาวๆ ทำไมยังไม่รีบกลับบ้านจ๊ะ
นั่นอะไรใครนอนอยู่
มันมีเสียงอะไรแปลกๆอยู่ตรงนี้อะ
เฮ้ย
อุ๊ย
เป็ดห่าน
โอ้ my god ใครทำอะไรแบบนี้เนี่ยมีห่านตายว้ายว้าวว้าวว้าวดูสินั่นใคร นี่แกเพิ่งเห็นฉันเหรอเมื่อกี้ฉันก็เพิ่งทักแกอยู่เลย ฉันกำลังตามหาเธอไปทั่วเลยนะเบลจ๋า
อุ๊ย
ออกไปจากพวกเรานะ ไอ้คนบ้ากาม
ออกไปเลย อี
เอาไปเดี๋ยวนี้
ไปพวกเรา
ไม่ชอบ
นะ
กลับบ้านดีกว่านี่ดูคางสิ
แกหรอก น้อง
อย่ามายุ่งกับฉัน
แหลม แหลมเฟี้ยวชี้หน้าเราเลย
ใช่
ไปกันเถอะเบล
อุ้ย
อุ๊ย
ว้าย
อุ๊ย
เธอรู้ใช่ไหมหนังสือนี่มันไม่ใช่ทุกอย่างนะ แล้วทำไมขอหนังสือของพวกเราคืนด้วย
ใช่เอามาเลยนะ
ไม่ไม่ฉันจะไม่ให้เธอเด็ดขาด
อุ๊ย
อ้าว
โยนทิ้งเลย
นี่เธอควรจะสนใจอะไรที่มันดีกว่านั้นอย่างเช่นฉันไงล่ะ ไม่มีอะไรดีไปกว่าหนังสือแน่นอนแกสตอง ไปเถอะพวกเราไอ้นี่โรคจิตชะมัดเลยอะ
จริง
เออ แล้วหนังสือเราไปเฉยเลยอะ
มันจะมายุ่งอะไรนะ
เว้ยไม่อ่านก็ได้วันนี้ไปไปไปเข้าบ้านเถอะ
อืม เซ็ง
อืมไป
ลาก่อนไข่หัวเราะ
บึ
อุ๊ย
อุ้ยพ่อหวัดดีค่ะพ่อ
หวัดดีพ่ออุ๊ย
หวัดดีเบ
พ่อทำอะไรเนี่ย
ลหวัดดี นี่ลูกดูสิตอนนี้เนี่ยพ่อได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆนะเครื่องที่ทำให้ลูกตื่นได้
เครื่องนาฬิกาปลุก
ฮะ
นาฬิกาปลุกตบหน้าเหรอพ่อ
มันปลอด มันปลอดภัยไหมพ่อ?
เออพ่อบอกว่าให้เราเทสหน่อยนะเครื่องเนี้ย
อ้าว เปิดเครื่องนะโอ้โฮ
ว้ายโอ้โหพ่อ
โอ้โห
อ๋อ ตบอย่างงี้เลยเหรอ?
เห็นไหมล่ะมันช่วยทำให้ลูกตื่นได้อย่างแน่นอนพ่อนี่มันอัจฉริยะชะมัดเลย
ตบขนาดนี้
เอาล่ะพ่อจะเอาเครื่องนี้นะออกไปขายนะช่วยพ่อหน่อยสิลูกโอโอโอเคครับพ่อ
หัวสั่น โอเคครับพ่อ
อืม
เดี๋ยวเราช่วยถือ
ขายยังไงดีเนี่ย โอเคถือมา
อะ เครื่องตบ
โอ้โห
แล้วใครจะซื้อเนี่ย
จริง
อาจจะไม่ได้ตื่นตลอดกาลก็ได้นะอาจจะแบบหลับเสร็จปุ๊บไปโผล่ทีนรกเลย
ลแล้ว แล้วปีนไปไหนอะ ทำไมไม่ออกไปข้างนอกกันนะ?
อ้าว ไม่รู้
นี่ฝั่งข้างหน้าตรงนั้นน่ะมันจะเป็นแบบระเบียงอะระเบียงด้านบนเราเอาไว้ดูได้เผื่อตอนไหนแก๊สตองมาเราจะได้ไม่ออกมาตอนนั้น
อ๋อ ไหน ไหนรถเข็นม้า
ใช่
รถม้าอยู่ไหนคะ?
ไปตรงนู้นรถไม้อยู่ฝั่งนู้น
อุ๊ย
ไปค่ะ
พ่อจะเอาไปขายนอกเมืองเลยเหรอเนี่ยเธอว่าจะขายได้
อุ๊ยแมวนอน
เออ
เท่าไหร่อ่ะ
เพราะ
ห้าสิบ
อืม
ว่าน่าจะขายได้แพง
บาทจะมีคนซื้อหรือเปล่า
สามร้อย
แน่
ก็ไม่รู้
ปะ
ขายได้ ห้าสิบ บาทแน่ะ
พ่อพ่อจะเอาไปขายพ่อจะไปตัวคนเดียวเลยเหรอ ใช่แล้วล่ะลูกสาวเอ้ย นี่ไม่ต้องห่วงพ่อนะเบลเดี๋ยวพ่อก็กลับมาลูกช่วยเตรียมอาหารให้พ่อหน่อยแล้วกันนะลูกเอ้ยโอเคค่ะพ่อไปพวกเราเราไปเตรียมอาหารให้พ่อเถอะ
เดินทางปลอดภัยนะคะพ่อ
บายบายพ่อ
เราเอาอาหารให้พ่อเปล่า
แล้วนั่นเป็นอะไรทำไมยังไม่ไปอีกพอดีตะคริวกินตูดพ่อนะลูกเอ้ยโอเคขอให้ตะคริวหายไวๆนะถ้าไม่หายยังไงโทรมานะพ่อนะ
พ่อรออาหารจากเราแล้วเปล่า?
ใช่นะ อย่าลืมติดต่อนะพ่อ อืม
ไปเอาขนมปังให้พ่อไป
และไอหุ่นนี่มันยังหงิกอยู่เลยอ่ะสงสัยมันเป็นผลจากการที่เราเปิดเครื่องนั้น
อืม
เอาล่ะเราทำอาหารให้พ่อเอาเป็นขนมปังแซนด์วิชมาง่ายๆดี
ไม่ ๆ ไม่แซนด์วิช เอาขนมปังเนี่ย เอาให้พ่อ เลย
ว้า
อะไรอ่ะ
ย
อะไร โดน โดน jump scare แล้วสินะ
อะไรอะ
ใครมัน jump scare อีกแล้วเนี่ย
<laughs> ฉันไม่ใช่ไม่ใช่ฉัน
อยากรู้จริงๆว่าใครฉันฉันว่าคนที่ Robux เหลือน่าจะเป็น jubjangch นะ
อ้าว โทษฉันเฉยเลย รู้ได้ไงอะ
<laughs>
โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเอาอาหารที่เราเตรียมไว้เป็นขนมปังแบบเน่าๆเอาให้พ่อไปกินระหว่างทางก่อนแล้วกันเนาะ
โอ้โฮ
ใช่เลย
พ่อน่าจะดีใจ
พ่อจ๋าพ่อจ๋าพวกเราเตรียมขนมปังมาให้พ่อแล้วจ้า
เนี่ยเราสี่คน
กินข้าว
ไปกินได้แล้ว
โอ้
พ่อ
เนี่ยก็
ขอบคุณมากเลยนะหนูเบล
พ่อ
ขนมปังสี่อันเลยพ่อ
เอานี่ไปครับพ่อนี่ bye bye นะพ่อเดินทาง
ลาก่อนนะพ่อ
เดินทางปลอดภัยนะพ่อ
ปลอดภัยนะ
บ๊ายบาย
โอเค แล้วเดี๋ยวพ่อจะรีบกลับมานะลูกเอ้ย
โอ้โฮ ขาพ่ออย่างสั้นเลย
ไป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 
ขี่ม้าไง
รีบไปนอนเถอะลูก bye bye
ฉันต้องไปนอนแล้วนะ
โอ้โฮมุดดินลงไปเลย
อุ๊ย ล้อ ล้อเบี้ยวด้วย
ครบครบคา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 รบไปเถอะฉันว่าเราควรไปนอนกันได้แล้วนะ
อืม
อืม
เบลคอสั้น
พอแล้ว <gasps>
ดูคอเต่อ
อ๋ออะไรกันเนี่ยโอ้ร่างกายของฉันเจ็บไปหมดเลยเจ็บปวดไปทั้งตัวอยู่ดีๆก็ลดความเฉยโอ้ยเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
เอ้า เฮ้ย
นั่นมันหมาป่าในเด็ด
หมาป่า
Red
เร็ว
เด็กเร็ว
Rail
เฮ้ย
อ้าว เราเป็นพ่อเรา
อ้าวเราเป็นพ่อเฉย
เราเราเป็นพ่อ
เราเป็นพ่อ
เลยอะไรวะเนี่ย
เรากลายเป็นพ่อพ่อ
เราเป็นพ่อเฉยเลยวิ่ง
วิ่งแล้ว
พ่อ พ่อทั้งสี่พ่อทั้งสี่วิ่งเร็วพ่อทั้งสี่
วิ่ง อ๋อนี่คือสถานการณ์ว่าพ่อกำลังวิ่งหนีปีศาจ
พ่อสี่คน
สถานการณ์ Red Rail
โอ้เราต้องเข้าไปในนั้นเราต้องเข้าไปในนั้น
อืมหมากล้าม
อื้อฮือ
เอ๊ะ
โตเชียว เอ๊ะ
ที่นี่มันที่ไหนเนี่ยฮะว่าไง พ่อกิจพ่อแจ้งพ่อไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันเราต้อง
มันเหมือนรกร้างมานานแล้วนะพวกนายว่าไหม
พ่อแป้ง
มันรกร้าง
ก็ตะ
แต่ที่นี่มันมีไฟด้วยนะ
เฮ้ย
ดูดิเอ๊ะ
ตะเกียงนี้ ตะเกียงนี้มันยิ้มให้เรานี่
เฮ้ยตะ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 เหมือนตะเกียงมันมีชีวิตเลย
อืม
เฮ้ย นี่นายพูดได้ด้วยเหรอไอ้ตะเกียง
เออ
เอาแน่นอนสิฉันก็ต้องพูดได้ทุกคนอยู่ที่นี่ก็มีชีวิตกันทั้งนั้นแหละนะ
โอ้โห
โอ้โฮกาน้ำ
รับชาหน่อยไหมคะ
นี่พ่อ
อ๋อไม่เป็นไรขอบใจมากนะ ชาน่ากลัวมาก เออฉันขอพักที่นี่สักคืนได้หรือเปล่า อุ้ย ข้างบนนั้น เท้าเท้านิ้วยาวๆเล็บยาวๆ พวกแกเป็นใครกันเนี่ยฮะ เราไม่ต้อนรับ คนที่มาจากด้านนอก โยนมันเข้าไปในคุกใต้ดินมาสมควรอยู่ที่นั่น
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ฉันฝันไม่ดีเลยอะ
เออ เหมือนเราฝัน
พวกเธอ
อืม
ไปแค่นั้นเองอะ
ฝันเหมือนกันไหมฉันฝันว่าพ่อฉันโดนจับไป
ใช่เอ้ยกัสตอน
อ้าวไอ้นี่มาไงเนี่ย
เฮ้ยเอ้านี่สาวๆฝันอะไรไม่ดีกันละจ๊ะไม่พี่กอดปลอบใจดีไหมจ๊ะ ไม่เอาอะอย่ามายุ่งกับพวกเรานะ แหมฉันมาที่นี่เนี่ยก็จะทำให้ฝันเธอเป็นจริงไงล่ะเธอจะได้อยู่กับฉันไปตลอดกาล นี่นายไม่บอกกับพวกเราหรอกพวกเราสวยเกินไปไอ้คางแหลม อะไรกันฉันไม่อยากฟังหรอกนะวันนี้มันเป็นวันดีเอานะฉันอยู่กับเธอในคืนนี้เถอะนะ
ค้างตูด
นี่โชคดีกับผีนะสิอยู่ให้ห่างจากพวกเราเลยพวกเรารีบออกไปจากที่นี่เถอะอยู่ดีๆมันเข้ามาบุกรุกบ้านเราเฉยอะ
ไปปั๊บ
จริงมาทำไมนี่
ไปเลยไอ้ตัวโต ไอ้บ้า
อย่านะ อย่านะ หยิบ เดี๋ยวหยิบปืนนะอย่า
ไอ้บ้าเฮ้ยมันเดินตามมัน
เดี๋ยว
หยิบหยิบ
เดินตาม
หยิบปืนยิงมันเลยไหมเนี่ย
เฮ้ย
มีปืนอยู่
อย่า
โอเค ไม่ได้เหรอ?
อย่า
ว้าย
อ้าว
เฮ้ยเร็ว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 
โดนต่อย โดนกระทืบ โดนกระทืบ โดนกระทืบ
ให้ตายเถอะ เราขี่ม้าออกไปนอกเมืองเลยดีไหมพ่อเราก็ไม่อยู่ไม่มีใครปกป้องเรา
ใช่เราต้องรีบหนีเลยเพื่อน
เออ
แล้วอะ
มันลางไม่ดี ไปตามหาพ่อดีกว่า
ฮะ
เอ๊ะ นี่ม้าของพ่อหรือเปล่าเนี่ย ม้าของใครอะ
ไม่ใช่อันนี้ม้าเราม้าเรานี่แหละ
ม้าเรานี่แหละ
มันม้ามันก็คล้ายๆกันแหละมันใช้แบบโมเดลเดียวกัน
อืมเราใช้เหมือนกันหมด
เออ ไปครับ พ่อสีหมอก
กระรบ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 เราต้องตามหาพ่อนะ ฉันไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนอะแต่ฝันร้ายเดินต้องเป็นลางบอกเหตุแน่ๆ ดูจากรถม้าของพ่อแล้ว น่าจะมาที่นี่ไม่ผิดแน่
พ่อ
อ้าว ใครเหยียบหัวเราเนี่ย อ้าว
พ่อจ๋า
หัน
เดินหน่อยจ้ะ
พ่อ พ่ออยู่ที่นี่ไหม
พ่ออยู่ในนี้เปล่า?
พ่อจ๋าฉันได้กลิ่นเล็บขบพ่อ
ใช่
เห็นพี่กิตเรอเมื่อกี้
อุ๊ย
ฉุนๆนะ
พ่อเหรอ
ไม่เลอสะอึก สะอึก สะอึก สะอึก
มาแถวๆนี้แน่นอนอะ
โอ้
ตรงนี้ตรงนี้
เป็นหมาเหรอ?
ใครใครเป็นไร
ขอโทษที
อะไร
เฮ้ย เหมือนจะอยู่ข้างบนนะ
สัญชาตญาณน่ะเฮ้ยเฮ้ย
อุ๊ย
นี่ฉันฉันว่ามันเหมือนไอ้แท่งเทียนนี่มันมันมองเราหรือเปล่าอ่ะ
ใช่มันมีหน้าปะนะ
นายอาจจะคิดไปเองก็ได้ ไม่ใช่มั้ง
เออเออไม่มีอะไรหรอกมั้งขึ้นไปข้างบนเถอะ
มันมีนาฬิกาด้วยแฮะ
พ่อ งา ฉันว่าไอ้นาฬิกานี่ก็มองนะ
อุ๊ย คิดมาก
งา
หลอนไปเอง ทำไมต้องงี่กับง่า ไม่เข้าใจ
เออ
ฉันก็ไม่รู้มันเหมือนมันมันพยายามมองเราแล้วมันพยายามสื่อสารอะไรเลยบางอย่างเฮ้ยตรงนี้มีคุกด้วย
เฮ้ย
มีใครอยู่ไหม
ใครอะ
ด
คะ
ี
มีใครอยู่ที่นี่ไหมว้าย
โอ้ย
พ่
เบลหนีไปเขาอยู่ที่นี่พ่อพ่อ
อ
ใครอะ
พ่อพ่อมาที่นี่ได้ไงคะเนี่ยมันมีสัตว์ประหลาดหนีไปเบลเอ้ยทำไมอ่ะหนูจะไม่ทิ้งพ่อไว้ที่นี่เด็ดขาดหนูจะอยู่ที่นี่กับพ่อเออ
ไม่ทิ้งพ่อ เอ๊ะ
โอ้
อะไรกันเนี่ยพวกแกมาทำอะไรกันที่นี่ฮะฉัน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 มาหาพ่อได้โปรดปล่อยเขาออกไปได้ไหมคะพ่อของเธอทำผิดกฎเขาบุกรุกที่นี่เขาสมควรได้รับแล้วเดี๋ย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 วฉันยอมเป็นนักโทษแทนพ่อก็ได้ค่ะฮะแน่ใจเหรอฮะเธอต้องอยู่ที่นี่ตลอดไปนะเข้าใจไหม
อือ
อุ้ย
อุ๊ย
แน่ใจ
เปิด เปิดประตูเปิดประตู
พ่อพ่อพ่อไป
พ่อเดี๋ยวนี้
เร็วเร็วพ่อไป
เปิดเร็ว
โอเคฉันปล่อยพ่อแล้วฉันฉันสัญญาว่าฉันจะอยู่ที่นี่ตลอดไปก็ได้แต่ปล่อยพ่อฉันไปขอบคุณมากนะเบลที่ช่วยชีวิตพ่อเอาพ่อ
อ้าว
เอา
อ้าว
ฮะ
โยน โยน โยนลงไปเลย
โอ้โหพ่อรีบไปขนาดนั้นเลยเหรอ
อือ
พ่อโดนโยนออกไป
ยังอึ้งไม่หาย
เอาละสี่เบล
<laughs> พ่อ
ตอนนี้พวกเราโดนจับแทนพ่อแล้ว
เออ
<laughs>
แน่ใจหรือเปล่าว่าพวกเธออยากจะอาศัยอยู่ในคุกแบบนั้นตลอดกาลนะฮะ
ไม่ไม่นะอ้าว
ไม่ไม่พวกเราไม่ได้อยาก
อ้าว
ฮะ
ใจดีจังเลยอะ
งั้นตามฉันมาอะไรอะเห็นสาวสวยทั้งสี่ก็หน่อยก็ไม่ได้เนาะ
เออดูท่าเดินสิ
โอ้โฮท่าเดินเจ้าชายสุดยอดเลย สง่างามมาก
ดูท่าเดินเจ้าชายเหมือนเดินแบบเดินบนปลายเท้า
เขาเจ็บอะ
อือ
เร็วหน่อยเถอะนะอย่าให้ฉันต้องโกรธนะ
นี่ฉันจะเดินแซงอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ค่ะ
เร็วยัง ไม่เร็วยังไง
ค่ะ อสูรโอ้ดูปราสาทที่นี่สิใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้แต่ก่อนเนี่ยจะต้องเป็นคนที่รวยมากๆแน่ๆเลยเนาะถึงมีปราสาทแบบนี้ได้อะ
อืม
ใช่
หรือว่าเอ้ยทำไมอสูรน่ะมันแต่งตัวดูดีมีชาติตระกูลใส่หลุยส์วิตตอง
ใช่มันดูเหมือน แปลก
เขาชื่อ MrBeast หรือเปล่า?
ไม่ว่ายังไง เธอก็ต้องทำตามในสิ่งที่ฉันบอกนะห้ามเข้าห้องลับนี้เป็นอันขาดทำไมอะ มันเป็นเรื่องต้องห้าม อ่ะแล้วตอนนี้เธอก็ไปที่ห้องของเธอได้แล้ว โอเคค่ะ แล้วห้องลับเราคือ ห้องข้างหลังนี่คือห้องของเราใช่ไหม
ใช่ นี่ห้องเรา
อืม
โอเค เตียงเดียวนอน สี่ คน
อืม
ฉันไม่เข้าใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมอยู่ดีๆเขาก็ใจดีเฉยเลยอ่ะ
อุ๊ยเขาเลี้ยงอาหารเราด้วย
ก่อนหน้านั้นเขายังดุพ่อเราแล้วก็เตะพ่อเราลงบันไดไปอยู่เลยเห็นไหม
ดูดิเขาเขาเลี้ยง
โอ้โฮอา
อ เลี้ยงอาหารเราด้วย
ดีอะ
พิซซาหน้า Lobster
โอ้โห
โอ้โหโคตรรวย
รวยเกิน ง่ำ
อ้าวแล้วนั่นใครกินอ่ะกินคนเดียวได้ไหม
แซ่บด้วยโอ้โห
เออกินไม่แบ่งใครกินไม่แบ่ง
ฉันกิน โคตร โคตรแซ่บอะ <chuckles>
อุ๊ย
สวัสดีจ้า นี่พวกเธอคงมาไกลสินะเอ้ยไอ้ตู้นี่มันพูดได้ แน่นอนแล้วล่ะจ้าพวกเราทุกคนที่นี่มีชีวิต นี่ <coughs> เสื้อผ้าเน่าๆของเธอนั้นมันอะไรกันนะ ฉันว่านะอสูรน่ะต้องไม่ชอบแน่ๆแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะคะมาดาม ไหนมานี่สิให้ฉันดูเดี๋ยวฉันเปลี่ยนเสื้อให้พวกเธอดีกว่านะ เฮ้ยเราจะได้เสื้อใหม่
อุ๊ย ไป ๆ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 คุยกับตู้
มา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 เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ฉันขอแบบชุดเจ้าหญิงแบบสวย ๆ ได้ไหม?
ใช่ขอแบบ
เฮ้ยถ้าเขาใส่บิกินี่ให้เราอะ
งาม
โอ้ คือสุดเซกซีไปเลย
ไม่เอานะ
โห
โอ้โฮ
ว้า
ๆว้าว
ว
ชุดเจ้าหญิง
เปลี่ยน เปลี่ยนแค่ชุด ทำไมทำผมผมให้ด้วย
ดูดีไหมล่ะจ๊ะ
สวยมาก <chuckles>
โอ้โห ชุดสวยมากอลังการเวอร์
แต่เดี๋ยวนะ อุ๊ยเปิดอกเปิดไหล่ขนาดนี้
คอตึงยังอะ
โอ้โห
คอไม่มีเหมือนเดิมเลย
ใช่
เขาคอสั้นไงเราเป็นแบบตระกูลคอสั้นดูพ่อเราก่อนเมื่อกี้พ่อเราก็ไม่มีคอนะเอาตรงๆ
คอตันมาก จริง
งั้นนอน แล้วนอนชุดนี้เลยเหรอ?
ใช่
นั่นน่ะดิเขาให้เราเปลี่ยนชุดแล้วเรานอนนอนไปเถอะจ้าก่อนที่อสูรจะไม่พอใจรีบหลับนะ
ไม่ โอ้
อุ๊ย
พรุ่งนี้เธอจะต้องทำงานแต่เช้าโอเคค่ะมาดาม
ได้ ๆ
อือสมัยนี้ไฟ
ปิดไฟแล้ว
งั้นราตรีสวัสดิ์นะทุกคน
ติดไฟ
ราตรีสวัสดิ์
มีไฟฟ้าด้วยเหรอ?
อ๋ออ๋อยังไม่
อุ๊ยยังไม่นอนยังไม่นอนยังไม่นอน
ยังไม่ปิดไฟเหรอ
แค่ปิดไฟอ่อน
นอน
ปิดแล้ว ๆ อืม อุ๊ย
เฮ้ย
อ อเขายืนเกร็งขาทำไม
เฮ้ย
เขายืนเกร็งขา
เฮ้ยตื่นได้แล้ว
เขายืนเด้งเป้าอะ
เฮ้ยห้องนี้ถูกล็อกเหรอ นี่สินะที่เป็นห้องลับอ่ะ
ฮะ
อ้าว ยืนเต้นด้วย
เฮ้ย
อ้าว
เออ
เฮ้ยเต้นเต้น
อะไรวะน่ะ
อะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยโยกใหญ่เลย
ไม่ เขาล็อกห้องลับหรือล็อกห้องเรา
เราอยู่ที่นี่เป็นตลอดกาลเฮ้ยเฮ้
<chuckles>
ย
ทำไม <chuckles>
ไม่เขาล็อกห้อง
อันนี้
เฮ้ย
ลับหรือล็อกห้องเราก่อน
เขาเขาล็อกห้องเราอะ
ห้องเรานี่
เขาล็อกห้องเรา
ใช่
ไม่นะประตูมันล็อกอะ ทำไงดี
ไม่
เขาจะขังเราไว้ที่นี่ทำเหมือนพวกเราเป็นนักโทษไม่ได้นะนี่มันไม่ดีเลยเขาเป็นคนแย่
อ้าว เขาเรียกอะไร ใครเขาเต้นอะไรเนี่ย
พวกเราต้องหาทางออกนั่นนั่นเอาเอา
อ้าว เต้น เต้นตามอสูรเต้นตามอสูร
เต้นใหญ่เลย
สงสัยพลิ้วเกินฉันว่าเรารีบหากุญแจดีกว่ามันต้องมีกุญแจแน่ๆแถวๆเนี้ย
งั้นถามเจ๊ได้ไหม ถามเจ๊ตู้หนังสือ ตู้เสื้อผ้าไหมเนี่ย มีไหมเจ๊?
เจ๊เจ๊รู้ไหมว่ากุญแจอยู่ที่ไหน ฉันคงไม่บอกเธอหรอกนะ โอ้ยถ้าท่านอสูรรู้ว่าฉันช่วยเธอแล้วก็ฉันคงต้องตายแน่ๆเลย
อืม
อืม
กุญแจกุญแจ
ทำไงดีนี่
กุญแจอยู่ใต้เตียงปะ
หาก่อน หรืออยู่ในตู้
โซฟ
ตรงโซฟามีไหมอะ
เอ มีแต่ขวดนะ
เฮ้ยฉันเจอแล้ว
มีขวดเหรออยู่
เฮ้ย
หลังกระจกหลังกระจก
ไหน
หลังกระจกบานนี้
โอ้โอเคเก็บเลยเก็บเลย ได้มาแล้วกุญแจ
อ๋อ
นี่ล็อกเราจากด้านนอกเหรอโทษทีฉันเป็นกุญแจด้านในจ้ะ
ใช่
ไขโลด
เปิด วู้ เอาล่ะฉันว่าบางทีเราควรที่จะหาห้องลับที่เขาบอกว่าเราห้าม
โอ้
โอ้โห
เข้านะ ถ้าเราเจอ
ห้องไหนแล้วเนี่ย
ใหญ่แล้วเนี่ย
ห้องลับแล้วก็เราจะได้รู้ไง
กี่ห้องอ่ะเพื่อน
ว่าเขาซ่อนอะไรไว้กันแน่บางทีเขาอาจจะซ่อนศพคนไว้หรือว่าจับใครมากินก็ได้
นั่นน่ะดิ
หาทุกห้องเลยทุกคน
โอ้ห้องนี้ล็อก ห้องนี้ล็อก
ล็อกหมดเลยตอนเนี้ย
อืมห้องนี้หรือเปล่าอ่ะห้องลับอ่ะ
หรืออันนี้
ฉันเปิดดู โอ๊ย
เฮ้ยเจอแล้ว
มีใครอยู่ไหม
อุ๊ย
เอ๊ะ
เฮ้ย ทำไมห้องลับมันโอ้โหน่ากลัวมาก
โอ้โฮ ดูมีรูปน่ากลัว
ดูนี่ดิ
ๆ ด้วยอะ
ห้องนี้มันเป็นเหมือนในฝันฉันเลยอะ
อืม
เหมือนแบบฝันร้าย เอ๊ะ อะไรกันเนี่ยรูปลูกตาเมื่อกี้หายไปแล้ว
อุ๊ย
เฮ้
อุ๊ยรูปน่ากลัว
เหมือนห้องนี้มันมีเวทมนต์เลยเห็นปะ
รูปน่ากลัวเกิน
เราต้องสำรวจรูปภาพโอ้โห
โอ้โห
ภาพตาแก่นี่คืออะไรเนี่ยโอ้มีภาพกระดูกมีภาพหน้าผีแล้วก็ลูกตา
กลัวชะมัด
ฉันว่านี่มันดูแปลกจังเลยนะ บางทีมันอาจจะมีอะไรที่ถูกซ่อนไว้อยู่ในนี้ก็ได้
มีประตูข้างหน้าเพื่อน
ไปเลยไป
ลองไปเปิดดูไหม?
แล้วถ้าเขาอยู่ในนั้นน่ะ
ไม่อยู่หรอกมั้ง ถ้าอยู่ต้องได้ยินเสียงแล้วแหละ
ลองเปิดดู ประตูมันล็อกอะ
ล็อกอะ
เราทำไงดีเราต้องหากุญแจมาเปิด
หาอีกแล้วเหรอ?
อืม ฉันว่านะ ประตูอาจจะมีกุญแจที่ถูกซ่อนไว้อยู่หลังกระจกอีกก็ได้นะ
ไป เช็กเช็กหลังกระจกอีกรอบไหม
ช่วยกันหาเร็ว
เช็กหลังกระจกอีกรอบหนึ่งไป เนี่ยกระจกอยู่เนี่ย
ลองหาซิ
แล้วกระจกตรงนี้อะมีปะ
อา ลองดูสิ มีหลังกระจกไหม?
อุ้ย
ว้ายเฮ้ยกระจกวิเศษ
อุ๊ย
บอกข้าเถิด
กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงับนั่นคนละเรื่องนะ
เอ่อ
คนละเรื่องปะ
เพื่อน
เออ มันเริ่ม
คนละเรื่อง
แล้วเราจะ ทำยังไงดีอะประตูมันล็อกอะกระจกวิเศษช่วยบอกที
Snow White นะ
เราต้องหา puzzle
Puzzle
อืมถ้ากระจกแล้วกระจกอันนี้อะ อืม บางทีรูปภาพอาจจะมีอะไรที่มันเชื่อมโยงกันก็ได้นะ
เฮ้ย อ้าว
เฮ้ย
เทียนสามารถหยิบได้ด้วย
หยิบเทียนเหรอ?
ถ้าเราเอาเทียนมาจุดอ๋อ เราลองเก็บเทียนทุกอันไหม
อ๋อต้องเก็บเทียน
นี่ไงนี่ไง
หาที่วาง
พอเก็บเทียนเรียบร้อยแล้วเราลองเอาเทียนไปวางไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
อ๋อ นี่ไง ที่วางเทียนอยู่นี่
อ๋อวางไว้บนเชิงเทียนเออเออ
อา
ถ้าทั้งสามอันแล้ว <gasps> กุญแจ
อ้าว
กุญแจ
ฉันได้ยินเสียงกุญแจ
ง่ายอย่าง
แจแดง นี่ไง
ง่ายอย่างงี้เลยเหรอ?
อ่าฉันว่าแล้วเชียวห้องนี้เนี่ยมันถูกซ่อนด้วยเวทมนต์บางอย่างที่อสูรร้ายนั่นมันบังตาไม่ให้เราเห็น
โอ๊ย ร้อนมือ กุญแจไหม้
กุญแจไฟลุก
เขาเรียกว่าเป็นกุญแจต้องมนต์ต่างหากฉันจะลองกุญแจเคาะมันดูนะโปก
กุญแจขนาดนี้
เปิดเลยเพื่อน
ไขได้
อุ๊ย
อุ๊ย
อุ้ย
นี่อะไรอะ
อุ๊ย
ดอกกุหลาบ
กุหลาบเหรอ
ดอกกุหลาบ
สวยจัง
กุหลาบแน่เด้อ
โอ้โหฉันว่านะมันต้องเกี่ยวอะไรกับดอกกุหลาบแน่ๆเอ๊ะ
เฮ้ยอ้าว
เอ๊ะ
เออ
อ้าว ประตูปิดเฉยเลย
อ้าว
สวยแล้วไงทำไมอะประตูปิดฉันคิดว่าไอ้ไอ้เทียนนั้นมันดับหรือเปล่าประตูมันก็เลยปิดลงอะเราต้องทำไงดี
บ้าแล้ว ทำไงดีอ่ะ เอ้ย
บางทีถ้าเกิดว่าเราจับดอกกุหลาบล่ะเพื่อน
อุ๊ย
ลองดูไหม?
ถ้าเราแตะมันมันอาจจะมีเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างกับประตู
เอาแตะเลย Pick up
แต่เอ้ยเฮ้ย
โอ้ย
นั่นแกทำอะไรอะฮะฉันห้ามแกแล้วว่าแกอย่าเข้ามาที่นี่ไม่ใช่เหรอฉันบอกแกกี่ครั้งกี่หนแล้วมนุษย์ทุกคนก็ชอบขโมยของทั้งนั้น
ฉันเปล่า
แต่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 พวกเราอะไม่ได้มีเจตนาแต่อะไรพอได้แล้วแล้วแกตัวได้แล้วอ๋ออ๋ออย่าอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ไม
พวก่เราเข้าไปในประตู
วิ่ง
วิ่งเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเจ็บเท้าจังเลยอะนี่เราไม่ได้ใส่รองเท้ามันได้เราเดินเท้าเปล่าอะ
โอ้เจ็บมากเลย ใช่
โอ้โฮ อุตส่าห์เปลี่ยนชุด ไม่ ส เปลี่ยนรองเท้าให้เราด้วย
อุ๊ย แต่ป่ามันน่ากลัวมากเลยนะ มีเสียงหมาหอนด้วยอะ
เฮ้ยเราควรจะทำยังไงดีเราควรจะ save ตัวเองก่อนนะเราต้องรีบกลับบ้านอะ
เฮ้ย ได้ยินเสียงหมาเห่าอะ
โอ้ยเสียงเสียงหมาข้างหน้านั่นอะไรน่ะรูอย่าบอกนะว่ามันเป็น
เฮ้ย หมาวิ่งมา หมาวิ่ง
ถ้ำเหรอ?
ถ้ำหรือเปล่าถ้ำ
ตามมา
ว้าย หมา
เฮ้ยเราเอา เอาก้อนหินโยนหมา ก้อนหินกดโยนใส่หมา
มันเป็นก้อนหิน
โอ้ยมันมามันมาเต็มเลยมันมาเต็มเลยนี่แหละ
โยนใส่หมา ก้อนหินโยนใส่หมา
นี่
ปะปะ
เบล
อืม
ออกไป
ปะ
เบล ไม่สำรวมเลย
โอ้กลับมานี่ตรงนั้นมันอันตรายนะ
อุ๊ย หมากระเด็น
เฮ้ยเขาเตะเลย
ฉันจะจะฉันจะกล้ากลับไปได้ยังไงในเมื่อคุณขู่ฉัน
โอ้โฮมาแล้ว
อ
Superhero Landing มาเลย
ืม
แกสตอง
ถอยห่างไปจากเธอซะเจ้าสัตว์ประหลาดฉันมาช่วยแล้วเฮ้ยฉันควรจะไปกับใครดีเอาล่ะตอนนี้เราต้องเลือกแล้วเราจะไปกับใครดี
ฉันว่าฉันเลือกไม่ยากนะ
เอาจริงๆแล้ว ฉันก็รู้สึกว่าอสูรก็เป็นคนเขาก็ช่วยเราอยู่นะเขาบอ
ใช่
อืมเขาไม่ขังเรา
กว่าให้เราเนี่ยกลับไปเพราะว่าตรงนั้นมีหมาป่ามันอันตรายส่วนแกสตองก็โรคจิตอะบุกเข้าบ้านเราจะทำไม่
ใช่ ใช่
ฉันไม่ชอบ Gaston
ดีไม่ร้ายอะไรเราก็ไม่รู้ฉัน
จริง
ฉันอยู่กับอสูรดีกว่า
ไป
ขอไปจากอสูร
ฉันอยู่กับอสูรอะช่วยด้วยคุณอสูรช่วยด้วยยาคุณอสูรช่วยพวกเราด้วยแกสตองมันโรคจิต
ฉันจะอยู่กับคุณค่ะ
เฮ้ยตกใจ
วะ
โอ้โฮโอ้โฮ
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวนะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยเออขาสั่นขาสั่นไม่นะ
สั่นเลย
มากเลยนี่
ฉันไม่อยากให้มันจบแบบนี้เลย
<chuckles>
เกิดอะไรขึ้นหรอ
ไข้ขึ้นเหรอ?
ฮะ เขากลายร่าง กลายเป็นเจ้าชายคนเดิม
หนวดเฟิ้มเลย
โอ้โหยหล่อเหลา
Good ending
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเจ้าหญิงเบลที่พวกเราสี่คนเป็นเป็นยังไงบ้างทุกคนต่างจากนิทานที่เพื่อนๆเคยดูกันหรือเปล่า
เบล เบลเวอร์ชันนี้
เอาเป็นว่าใครชอบเกมนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบา
บ๊ายบ
บายบ
ย
าย
าย เอ้ยผมชอบ
อุ้ยแล้วสามีของฉันก็กลายเป็นเจ้าชายนะจ๊ะจุ๊บๆมา
ใช่เจ้าชายหนวดเฟิร์มเลย
ผมผมชอบฉากเจ้าชายเต้น
เฮ้ยไม่ใช่สามีของฉันคนเดียว สามีของพวกเรา
ใช่ทุกคนเลย
ทั้งสี่คน
<laughs> บ๊ายบาย